คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของคู่รักที่บอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่หวานมากๆของวงการอีกคู่หนึ่งครับสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างอาเล็กธีรเดชกับนางเอกสาวโบว์เมลดานั่นเองเนี่ยที่คบหากันมานานกว่า 4 ปีแล้ว นอกจากความคลั่งรักของทั้งคู่แล้วเนี่ยก็ยังมีโมเมนต์หวานๆที่เรียกได้ว่าปนฮามาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างตลอดเลยนะฮะอีกทั้งฝ่ายชายเนี่ยก็ยังเป็นสายละมุนนะคอยดูแลฝ่ายหญิงมาตลอดนะฮะจนหลายคนเนี่ยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยต่างเป็นวาสนาของกันและกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 เนี่ยทางด้านของอาเล็กของเราครับก็ได้มีไปออกรายการ3แซบนะฮะก็ถูกชมพู่อารยาพิธีกรเนี่ยถามถึงว่ามีชาวเน็ตเนี่ยอยากจะเห็นข้อความแรกเลยที่อาเล็กเนี่ยทักจีบโบเมลดาเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยซึ่งพระเอกหนุ่มเนี่ยก็ยอมเปิดแชทไลน์ที่ทักไปจีบสาวโบเมลดาครับคุณผู้ชมเมื่อปี 2514 ที่ผ่านมานะฮะแน่นอนว่าการเปิดข้อความของอาเล็กเนี่ยให้ดูเป็นครั้งแรกเลยนะโดยข้อความมีดังนี้นะบอกว่าสวัสดีพี่เล็กเองนะหนุ่มตีแสนดีขี้เล่นทำกับข้าวเป็นรักครอบครัวนะรักสัตว์ถ่ายรูปได้เล่นดนตรีได้กินเก่งอ้วนง่ายแต่ก็อึง่ายนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าถึงขี้เล่นแต่เป็นคนจริงจังเรียกว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิตแต่ขี้เล่นกับบางสถานการณ์ติดนิดเดียวตรงที่เจอแม่หนูแล้วไม่ได้สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมทางด้านของอเล็กเนี่ยก็ยังได้มีการเล่าถึงเหตุผลที่ส่งแบบนั้นไปหาโบเมลดาด้วยครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโสดทั้งคู่ก็แซวๆใน IG Story คุยเล่นใน DM ไปไปมาๆเนี่ยนะฮะไม่ไหวเลยพิมพ์ว่าขอจีบหนูได้ไหมแล้วอเล็กซ์เนี่ยก็ขอไลน์นะครับคุณผู้ชมขอไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทักไปแบบนั้นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ข้อความแรกในการสื่อสารในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจดจำนะครับก็เลยส่งแบบนั้นไปแล้วอเล็กก็บอกว่าโบเมลดาเนี่ยก็ส่งข้อความกลับมาเหมือนกันนะฮะงานนี้เนี่ยโดนสาวชมพู่เนี่ยแซวอีกว่ามีคนมองว่าเป็นหนุ่มคลั่งรัก number one นะครับที่เหมือนมีสโนไวท์เป็นของตัวเองนะอเล็กก็มีการตอบกลับไปบอกว่าคือผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคลั่งรักเลยนะพี่ชมนะครับคุณผู้ชมคือตัวเราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าฉันเป็นคนคลั่งรักแต่มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราเนี่ยแค่อยากทำให้เขาสิ่งที่อยากแสดงออกกับเขาแต่ผมไม่ติดเลยถ้าคนภายนอกเนี่ยจะมองว่าคลั่งรักนั่นเองนะฮะมันอาจจะจริงแต่แค่จะบอกตัวเองว่าไม่ได้รู้สึกว่าคลั่งรักนะอยากทำให้เขาเนี่ยมีความสุขอยาก support เขานั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อความล่าสุดเลยนะที่อเล็กซ์เนี่ยยอมเปิดในรายการ3แซ่บนั่นเองแหมทักไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเชื่อว่าสาวๆหลายคนที่โดนผู้ชายทักไปแบบนี้เนี่ยก็ต้องหลงแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมแน่นอนยังไม่หมดแค่นี้ครับเรื่องราวของอเล็กซ์ธีรเดชกับโบเมลดาครับเพราะว่ามีคลิปล่าสุดคลิปนี้ออกมาครับเป็นการทายใจกันนั่นเองครับคุณผู้ชมและก็เป็นการทดสอบว่าอเล็กซ์ธีรเดชของเราเนี่ยครับคุณผู้ชมจะทายตรงใจกับโบเมลดาไหมและก็โบเมลดาเนี่ยจะทายตรงใจกับอเล็กซ์ธีรเดชหรือเปล่านั่นเองนะบอกได้เลยว่าข้อแรกเนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะฮะและก็ใจตรงกันมากๆนะส่วนข้อที่2เนี่ยก็ยังตรงกันอยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาแซวกันอย่างมากมายเลยว่านอกจากจะดูเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักแล้วเนี่ยใส่ใจแล้วนะฮะยังทายตรงใจกับโบเมลดาอีกด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูกันหน่อยครับว่าคลิปนี้ตรงใจกันมากขนาดไหนสำหรับอเล็กซ์ธีรเดชกับโบเมลดานั่นเองครับ
เรามาลองวัดความใจตรงกันนะคะ เริ่มด้วยที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D D หรือแด หนึ่งสองสาม A
เกือบแล้ว
ขออ่านเลยโบเมลา
โบใช่
ตัวเลข1 ถึง 10วัดใจตรงกันเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
สี่
นึกถึงสัตว์ชนิดหนึ่ง
โอ้โห
เขาอยากหนึ่งสองสามจิ้งจอกแดกนกแม่งเลย
นก